ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับกรณีที่เมื่อวานนำเสนอไปนะครับเรื่องราวของดาบตำรวจอานนท์เหมมณีหรือว่าดาบโจ๊กนะฮะ เป็นตำรวจสังกัดสน.ทุ่งสองห้องครับเมาขาดสติครับแล้วหึงหวงบุกเข้าไปแล้วยิงเจเน็ตซึ่งเป็นแฟนสาวเสียชีวิตต่อหน้าลูกชายของเจ๊เขาเลย
ค่ะ
แล้วยังมีย่าเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย น่าสงสารมากครับเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ คือจากกรณีที่ดาบตำรวจอานนท์เหมมณีนะครับหรือว่าดาบโจ๊กนะครับอย่างที่บอกไปครับตำรวจสังกัดสน.ทุ่งสองห้องเมาแล้วครับขาดสติเกิดความหึงหวงนะฮะบุกเข้าในบ้านแล้วยิงเจเน็ตซึ่งเป็นแฟนสาวนะครับอยู่ในนครปฐม ยิงไปทั้งหมดเนี่ย 7-8 นัดคุณผู้ชมครับเสียชีวิตต่อหน้าลูกวัย10 ขวบแล้วก็ญาติๆเลยนะครับ วันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมครับ เป็นเหตุสะเทือนขวัญมากฮะ จากนั้นครับตำรวจเองเนี่ยก็จับตัวได้นะฮะพร้อมกับอาวุธปืนสวัสดิการในวันเดียวกันซึ่งพบว่า มีประวัติของตำรวจนายนี้เนี่ยนะฮะเคยสร้างผลงานเด่นเอาไว้ก็คือการยิงสกัดรถบรรทุกโชเฟอร์เมายาบ้าตอนนั้นได้รับขนานนามว่าเป็นตำรวจฮีโร่
ค่ะ
เนี่ยครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับกันจอมพลังครับพาครอบครัวผู้เสียชีวิตเดินทางไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล ไปร้องขอความเป็นธรรมนะครับเนื่องจากเกรงนะครับว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีและชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากกังวลนะครับว่าดาบตำรวจที่ก่อเหตุนั้นจะได้รับการประกันตัวมาสู้คดีครับ โดยกันจอมพลังบอกว่าเห็นคลิปแล้วโอ้โหรับไม่ได้เป็นเคสที่มันโหดเหี้ยมจริงๆพูดได้เลยว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจชั้นเลวนะเพราะบุกเข้าไปในบ้านยามวิกาลในขณะที่มีคนอยู่ในบ้านหลายคนทั้งลูกติดฝ่ายหญิงอายุ10 ขวบแล้วก็แม่นะฮะที่กำลังนอนหลับอยู่แต่ฝั่งตำรวจผู้ก่อเหตุไม่สนใจนะฮะฉุดกระชากลากถูฝ่ายหญิงมาแล้วตบหน้าด้วยหลังจากนั้นครับใช้อาวุธปืนนั้นจ่อยิงใส่ต่อหน้าเด็ก10 ขวบ ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะแทนที่จะมีความยับยั้งชั่งใจมากกว่านี้ ปรากฏว่ากลับกลายเป็นว่าไม่มีความยับยั้งชั่งใจครับกันจอมพลังบอกว่าชั่วมาก
ค่ะ
กันใช้คำนี้นะครับไม่มีความเป็นตำรวจคนแบบนี้ดูแลครอบครัวตัวเองยังไม่ได้เลยจะมาพิทักษ์สันติราษฎร์จะมาดูแลประชาชนได้อย่างไร นี่ครับแล้วมีเสียงไหม
คือวันนี้ผมว่าสังคมอ่ะเขาจับจ้อง ดูเลยแหละว่าหนึ่งเลยครับข้อหาตำรวจทำคดีตำรวจจะออกมารุนแรงไหม นะครับอย่างที่สองเลยครับไอ้ตำรวจคนนี้ ก่อเหตุไปเนี่ยทำตัวของภรรยาเนี่ยตุยไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว ผ่านไปอีกไม่กี่ปีมันจะออกมาลอยหน้าลอยตาแล้วไปมีครอบครัวใหม่หรือเปล่า นึกออกป่ะซึ่งมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์กับฝั่งที่คนเขาเสียชีวิตเลยฝั่งครอบครัวนี้นะครับมันไม่ได้ตุยแค่ลูกสาวของแม่ มันตุยทั้งครอบครัว เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวหาเงินวันนี้เขาไปต่อกันไม่ได้เลยผมมองว่าถ้าความยุติธรรมบ้านเรามันมีจริงอ่ะส่วนตัวผมนะ ไอ้เคสเนี้ยควรชีวิตแลกชีวิต
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ด้านแม่ของผู้ตายก็เปิดใจสั้นๆครับว่าตนเองเนี่ยก็ตอนนี้สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งนะที่กันเองเนี่ยยื่นมือมาช่วย เพราะ ตอนนี้ทางครอบครัวเองเนี่ยกำลังกังวลเรื่องคดีความไม่รู้ว่าจะหันไปพึ่งใครดี ลูกสาวก็อย่างที่คุณกันบอกแหละครับว่า เป็นเสาหลักของครอบครัวมาตลอดตอนนี้ไม่มีลูกแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปเหมือนกัน แล้วตั้งแต่เกิดเหตุทางฝั่งครอบครัวของดาบโจ๊กไม่เคยติดต่อมาพูดคุยหรือแสดงความรับผิดชอบใดๆกับทางครอบครัวของเราเลยลองฟังเสียงแม่ดูครับ
แม่ก็เสียใจนะคะเพราะว่าเสาหลักของแม่เนี่ยไปจากแม่ไปได้ยินข่าวลูกตี 3แม่แทบใจจะขาด เพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของแม่กับหลานเขาต้องดูแลแม่ดูแลน้องดูแลลูกทีนี้เขามาจากไปแม่ก็อยากขอความเป็นธรรม กับทุกๆสื่อและทุกๆท่านที่ใหญ่โตช่วยหนูด้วยช่วยครอบครัวหนูด้วยอยากให้เป็นธรรมเกิดมันออกมา กลับมา ฆ่าครอบครัวของแม่ล่ะจะทำไง ไม่เคยมาดูแลเลยค่ะไม่เคยมาถามไม่เคยโทรศัพท์มาอะไรเลยก็ขอบคุณทุก คนที่แบบให้กำลังใจแม่แต่ตอนนี้แม่ขาดเสาหลักไปแล้วไม่รู้ว่าใครจะช่วยแม่ได้แม่พูดไม่ออกจริงค่ะเป็น วันเกิดของลูกกลับมาเป็นวันตายที่แม่ที่เสียใจมากที่สุดค่ะขอบคุณคุณกันที่ช่วย แม่นะคะขอให้เป็นธรรมให้แม่ด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหลายท่านถามกันบอกว่าเอ๊ะเรื่องมันเกิดอะไรแล้วผู้หญิงเขาไปทำอะไรคือเล่าให้ฟังย้อนอีกนิดนึงกันแล้วกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของผู้หญิงท่านนี้เนี่ยนะครับเธอเป็นนักธุรกิจเป็นเศรษฐีนีนะครับก็คือทำเกี่ยวเรื่องของห้องเย็นนะครับแล้วปรากฏว่าแกเนี่ยมีลูกติดอยู่แล้วคนหนึ่งนะเป็นลูกชายอายุ10
ค่ะ
ขวบก็นอนอยู่ด้วยกันแล้วครับและมีย่าอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยกันปรากฏว่าทางฝั่งของ ผู้ตายเนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงคนนี้ไปรู้จักกับทางฝั่งของตำรวจนายหนึ่งก็คือเนี่ยแหละฮะตาโจ๊กคนนี้ดาบโจ๊กคนนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตกลงคบหากันเป็นแฟนกันนะครับแต่ว่าตาโจ๊กเนี่ยมีพฤติกรรมในการที่ชอบแบบดื่มเหล้าแล้วก็เหมือนกับไปจับได้เรื่องผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะทางฝั่งผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยผู้ตายเนี่ยก็เลยอยากจะเลิก
อืม
นะฮะก็เลยบอกว่าเนี่ยเหมือนกับมีการพูดคุยกันบอกว่าเอางี้นะต่างคนต่างอยู่กันแล้วกันดีใจมากที่รู้จักพี่นะแต่ตอนนี้เราแยกกันเถอะพี่จะได้ไปอยู่คนนั้นอย่างสบายใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏตาโจ๊กเนี่ยไม่ยอมนะฮะก็ไปกินเหล้ามาแล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านผู้หญิงก็บอกอ้าวทำไมถึงมาตอนนี้มันดึกดื่นแล้วนะทางฝั่งตาโจ๊กก็บอกว่าไอ้ดาบคนนี้ก็บอกว่าอ๋อก็ไปช่วยเพื่อนมาช่วยงานเพื่อนมาไม่ได้เมา
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยนะครับแล้วทางผู้หญิงเองเนี่ยก็เหมือนแบบประมาณแบบเหมือนแบบพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างคุยกันว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะกลับไปเถอะปรากฏว่าทางฝั่งของ ตาโจ๊กเนี่ยไม่ยอมนะฮะก็มีการด่าทอตัวแม่เนี่ยก็เลยมาห้ามเพราะว่าเห็นตาโจ๊กเนี่ยเริ่มตบผู้หญิง
ค่ะ
นะครับทางแม่ของผู้หญิงก็ห้ามบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้ อย่าทะเลาะกันเลยใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
อืม
ปรากฏตาโจ๊กผลักแม่
ค่ะ
พอตาโจ๊กผลักแม่เสร็จปุ๊บเนี่ย ทางฝั่งผู้ตายเนี่ยเขาก็เข้าไปผลักตาโจ๊ก
อืม อืม
ไปผลักตาโจ๊กผลักแม่ฉันทำไม ตาโจ๊กก็ชักปืนมาแล้วยิงเลย
ค่ะ
7 นัด
แล้วลูกชายก็อยู่ด้วย
อยู่ตรงนั้นด้วยพอเปิดไฟมาแม่ร่างเต็มไปด้วยเลือดลูกร้องไห้ตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะเรื่องประมาณแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เท่าที่จำได้นะ
อืม
ใช่ไหมเมื่อวาน
ถูกเป๊ะเลยค่ะ
ประมาณนี้นะ
แล้วทางครอบครัวบอกว่าทางดาบโจ๊กอะค่ะจะมีพฤติกรรมใจร้อนเป็นคนใจร้อนแล้วก็หึงหวงบางทีเวลาที่เจเน็ตออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะก็คือโทรตามแล้วถ้าไม่กลับมาก็คือถ่ายรูปเหมือนกับเอาปืนขู่ลูกชายวัย10 ขวบแล้วส่งไปให้เจเน็ตดูเพื่อให้เจเน็ตต้องรีบกลับมา
เนี่ยแล้วมีการไปพูดกับทางคนงานนะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งนะกูจดทะเบียนกับไอ้เจเน็ตเนี่ยนะกูจะฆ่ามันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ค่ะ อืม
ไปพูดแบบนี้ด้วยนะครับ คือครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขายังบอกเลยนะไอ้พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าไอ้ดาบโจ๊กคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนขี้หึงระแวงใช่ไหมพี่หมวย
ค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนก็ไม่พอใจนะผู้ตายก็ไปเนี่ยพี่หมวยบอก
อืม
เนี่ย โวยวาย เนี่ยครับแล้วก็เคยตบตีฝ่ายหญิงนะครับทำร้ายฝ่ายหญิงต่างๆนานาเนี่ยบ่อย
ส่งภาพพอทำร้ายเสร็จก็ส่งภาพไปให้ครอบครัวของฝ่ายหญิงดูด้วยจริงๆแล้วเจเน็ตอยากจะเลิกอยู่หลายรอบนะคะแต่ก็โดนทางดาบโจ๊กข่มขู่เจเน็ตเป็นห่วงครอบครัวค่ะคือถ้าเกิดว่าเลิกไปทางดาบโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามรังควานกับคนในครอบครัวของเจเน็ต
เนี่ยครับก็พฤติกรรมของอดีตฮีโร่
ค่ะ
เนี่ยฮีโร่ตรงไหนเนี่ย เห็นไหมไปทำแบบนี้เนี่ยนะฮะคือแล้วพอดีเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ผมมีโอกาสคุยกับกันจอมพลัง
อืม ค่ะ
ก็คุยกันปกติก็คุยกันตลอดเนี้ย
อืม
ก็เลยคุยเรื่องคดีนี้ด้วยก็ถามคดีนี้ก็เขาก็บอกว่า
อืม
ผมก็ถามกันมองยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมองว่าน่าจะเป็นไตร่ตรอง มองว่าเป็นไตร่ตรอง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยแจ้งแค่เหมือนแบบเป็นเจตนา ใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นเจตนาฆ่า
อืม
ทีเนี้ย กันเขาก็งงเขาก็เลยโทรไปถามทางตำรวจว่าเอ๊ะทำไมถึงแจ้งเป็นเจตนาทำไมถึงไม่แจ้งว่าไตร่ตรองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่ามันจะมีอัตราโทษอีกอันหนึ่งมั้งรู้สึกนะประมาณนั้น
อืม
ตำรวจก็บอกว่าอ๋อก็เขาเป็นตำรวจ แล้วก็เหมือนแบบเขาก็พกปืน ได้อยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ใช่นะ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆผมก็ไม่รู้การไปคุยกับตำรวจคนไหนไม่รู้เป็นระดับไหนเลยแต่ตำรวจก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า
อืม
เวลานอกเวลาราชการนะก็พกปืนไปได้นะ
เราคุยกันหลายรอบเรื่องนี้นะ
หลายรอบเรื่องนี้ เพราะว่าหลายคนก็กังวลใจว่าตำรวจเนี่ยโอเคเป็นผู้ถือกฎหมายคนแรกแล้วแหละ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดอยู่นอกราชการ ไม่ควรจะพกปืนนะเพราะมันไปเกิดเหตุที่ตำรวจเนี่ย
อืม
อยู่นอกราชการเนี่ยเวลาเข้าผับเอาปืนไปด้วยแล้วก็ยิงนู่นยิงนี่มีมันหลายครั้ง
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เราเคยทำเรื่องนี้หลายครั้งนะพี่หมวย
หลายครั้งเลย
เนี่ยครับเขาก็เลยงงว่าอ้าวแล้วยังไง
คุณกันมองว่าน่าจะเข้าไต่ตอง
ใช่เขามองแบบนั้น
ค่ะ
เพราะตั้งใจอ่ะ ไต่ตรองอะไรอย่างนั้นนะไม่รู้เหมือนกันประมาณแบบเนี้ย อ้าวโอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ